รู้ไว้นะ เงินจะชอบอยู่กับคนแบบนี้ ถ้าทำได้ถึงแม้จะไม่ได้รวยเร็ว แต่รวยยาว หนึ่ง. ใช้ให้น้อยกว่าที่หาได้ ไม่ใช่เพราะงก แต่เพราะเข้าใจคำว่า อิสระทางการเงิน เพราะคนที่คุมการใช้เงินได้ คือคนที่คุมชีวิตตัวเองได้ สอง. เลือกคบคนที่คิดสร้างอนาคต ไม่ใช่แค่ชวนเที่ยว เพื่อนกินมันหาง่าย แต่เพื่อนที่พาเราเติบโตมันหายาก เพราะสภาพแวดล้อมที่ดีจะพาเราดีขึ้น ส่วนสภาพแวดล้อมไร้สาระ จะพาเราหมดทั้งเงิน หมดทั้งพลัง สาม. ไม่บ่นว่าไม่มีเงิน แต่หาวิธีเพิ่มมากกว่า คนที่บ่นมีแต่เสียงสะท้อนกลับมา แต่คนที่คิดแล้วลงมือทำจะได้สิ่งดีๆ กลับมาเสมอ สี่. รู้คุณค่าของเงินทุกบาท ไม่ดูถูกเงินจำนวนเล็กน้อย เพราะคนที่เคารพเงิน เงินจะเคารพกลับเสมอ ห้า. รู้จักต่อยอดไม่ใช่แค่เก็บ เงินที่นอนเฉยๆ จะค่อยๆหาย แต่เงินที่เอาไปต่อยอด มันจะโตขึ้นเรื่อยๆ หก. มีวินัยมากกว่าใช้อารมณ์ เงินจะอยู่กับคนที่ทำตามแผน ไม่ใช่คนที่ตามใจตัวเองทุกวัน